ข่าวด่วนพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็คือทางด้านคุณอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ยาว ซึ่งสำหรับโพสต์นี้ว่ากันว่าทำเอาแฟนคลับ FC หลายคนถึงกับอึ้งพี่น้องเนาะนะคะ กะนี่ละสำหรับทางด้านนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณอ๋อมแอ๋ม เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใด นี่ละเพิ่นเพิ่งออกมาโพสต์เมื่อ 7 นาทีที่ผ่านมา เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟัง ซึ่งพื้นหลังของโพสต์นี้กะสิเป็นสีดำพี่น้องเนาะนะคะ กะสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ว่า ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะคะ หลายเดือนที่ผ่านมา อ๋อมแอ๋มกับพี่อิดได้ตัดสินใจถอยกันคนละก้าวมาสักพักแล้ว ถึงสถานะจะเปลี่ยน แต่เราทั้งสองยังคงไว้ถึงความเป็นพ่อและแม่ของน้องไออุ่น ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ได้บาดหมาง ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้โทษ โกรธเคืองกันนะคะ ทุกอย่างมีเหตุและผล ความรักมันเดินมาถึงจุดอิ่มตัว ถึงทางตัน หากฝืนต่อมันคงจะไม่ไหว และรู้สึกไม่ดีไปกว่านี้ ทางออกที่ดีที่สุดคือถอยคนละก้าว และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต่อจากนี้อ๋อมแอ๋มก็ยังคงรักและเคารพพี่อิดเสมอ ในฐานะพ่อของลูกก็ยังคงเหมือนเดิมตลอดไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ได้ทำได้เดินร่วมกันมานะคะ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง หากการตัดสินใจของเราในวันนี้ทำให้ทุกท่านผิดหวัง แต่ขอให้ทุกท่านเคารพในการตัดสินใจ และเข้าใจว่าเราทั้งสองได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้ว และจะไม่เสียใจ เพราะถือว่าเราได้พยายามกันที่สุดแล้ว ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป ทุกอย่างมีเหตุและผล อ๋อมแอ๋มไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องภายในครอบครัวนะคะ ขอบพระคุณที่ทุกท่านเมตตาเอ็นดูครอบครัวของเรา และน้องไออุ่นตลอดมา อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ละพี่น้องนะคะ กะถือว่าเป็นข่าวด่วนว่ากันว่าสำหรับทางด้านคุณอ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทองพี่น้องเนาะนะคะ กะนี่ละเมื่อสักครู่นี้ที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์พี่น้องนะคะ กะประมาณแบบว่าทางด้านพ่อของน้องไออุ่นกับทางด้านคุณอ๋อมแอ๋มที่ว่าเป็นแม่ของน้องไออุ่น ได้ตัดสินใจถอยคนละก้าวพี่น้องเนาะนะคะ นี่ละความรักมาถึงจุดอิ่มตัว ก็เลยเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นสถานะเองก็ดี เปลี่ยนไปเบิด แต่ว่าคำว่าเป็นพ่อกับแม่ของลูกยังคงเหมือนเดิมพี่น้องนะคะ กะหลายๆคนกะเข้าใจและกะให้กำลังใจ ร่วมส่งกำลังใจให้ทางด้านนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรแพง ว่ากันว่าพอตั้งแต่เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้แล้วก็มีหลายคนที่พากันยังอึ้งอยู่พี่น้องเนาะนะคะ ก็เพราะบ่คิดว่ามันสิกะทันหันขนาดนี้ แต่กะนี่แหละคือจั่งว่าล่ะพี่น้องนะคะ ทั้งสองคนได้ตัดสินใจดีแล้ว ตัดสินใจดีที่สุดแล้ว ในเมื่อมันมาถึงทางตันนะคะ สิ่งที่ทางออกที่ดีที่สุดก็คือนี่ล่ะ ถอยคนละก้าว ว่าจั่งซั้นก็ได้ไปพี่น้องนะคะ กะนี่ล่ะก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านคุณอ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทองเนาะพี่น้องเนาะ กะเชื่อว่าสำหรับคันหาเพิ่นบ่ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ กะคิดว่าสิมีหลายคนนะคะ พากันสงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นพ่อของน้องไออุ่นจักเทื่อนะคะ กะนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังว่าอยู่พี่น้องนะคะ ว่าเคารพและก็รักนะคะ พี่อิดเสมอพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ ถือว่าเพิ่นได้ตัดสินใจกันดีแล้ว บ่ได้ว่าเครียดให้กัน บ่ได้บาดหมางกันแต่อย่างใดพี่น้องค่ะ แต่ว่านี่ล่ะ โดยความที่มันมาฮอดจุดอิ่มตัว มันมาถึงทางตันค่ะ ก็เลยต้องได้ตัดสินใจแบบนี้พี่น้องเนาะ ก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำนะพี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเนาะพี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะ สำหรับแฟนคลับ FC พอตั้งแต่ได้เห็นแล้วก็พากันเข้าไปเม้นต์นะคะ เข้าไปเม้นต์กันอย่างสนั่นหวั่นไหว ว่ากันว่าโพสต์โพสต์นี้นี่ก็เฮ็ดให้หลายๆคน ห่าลางคนก็ยังอึ้งอยู่ แต่ว่าก็คิดว่าเพิ่นก็สิเข้าใจคือกันเนาะพี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับทางทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมื้อวานนี้ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรนะพี่น้อง ว่ากันว่าคนก็อาญะคือเก่านะ สำหรับทางทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะคะ บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไส เฮาก็สิเห็นถึงความนี่ล่ะ ใส่คำว่าอาญะ ไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนนะคะ คนก็ให้การต้อนรับอยู่สู่หม่องสู่บ่อนเอาโลดพี่น้องนะคะ แล้วก็นั่นละนะคะ สำหรับทางน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง ว่ากันว่ามื้อวานนี้น้องได้เข้าห้องอัดเพลง ทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง กับการเข้าห้องอัดใช้ระยะเวลาในการอัด 6 ชั่วโมงเต็มๆ พี่น้อง ก็ถือว่าสำหรับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นงานหิน ว่าจั่งซั้นก็ได้ไปพี่น้องนะ เพราะว่าได้เห็นแต่ละท่อนแต่ละท่อนที่ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้ร้องออกมาให้เฮาได้ฟังกันแล้วนี่ก็ยากอยู่นะ ยากอยู่ ว่าจั่งซั้นก็ได้ไปพี่น้องนะ ก็นี่ล่ะถือว่าทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งทำเต็มที่แล้วก็น้องเก่งมากๆ อายุเพียงแค่ 17 ปี แต่ว่าก็ถือว่านี่ล่ะได้การตอบรับจากแฟนคลับ FC อยู่สู่หม่องสู่บ่อนนะคะ แล้วก็นี่ล่ะแสดงให้เห็นว่าทางด้านแฟนคลับ FC เหนียวแน่นจริงๆ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เป็นหยังว่าติ เฮาก็สิเห็นถึง บ่ว่าน้องสิไปทำการแสดงอยู่ไสก็ได้มาลัยล้นคอทุกมื้อ แล้วก็มื้อเช้านี้ทางด้านน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณสำหรับทางด้านพ่อฮักแม่ฮัก ทางด้าน FC ที่ได้ว่าได้มอบมาลัย แล้วก็ขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่คอยให้โอกาส คอยที่อยู่เบื้องหลัง คนที่อยู่เบื้องหลังทุกมื้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางด้านบอสโจ ทางด้านซ้อนุชนะคะ ทางด้านผู้ใดอีกล่ะ ทางด้านแม่หน่อยพ่อเอกนะคะ แล้วก็สู่ผู้สู่คนทีมงานรถตู้ แล้วก็ทุกคนที่ว่าคอยนี่ล่ะ คอยสอน คอยบอก คอยสอนน้องเนาะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ทุกวันจริงๆ พี่น้อง ก็ถือว่าบ่ธรรมดา แล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งในมื้อวานนี้ หลังจากที่ว่าน้องได้อัดเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่น้องเฮ็ดก็คือ สิ่งที่น้องเฮ็ดหลังจากอัดเพลงนี้จบพี่น้องค่ะ คืออิหยังว่าติ น้องได้มีการนำพวงมาลัยมากราบมาไหว้ทางด้านบอสโจ ทางด้านซ้อนุช ทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ทางด้านทนายเอ ว่ากันว่าภาพนี้หลุดออกไปเฮ็ดให้แฟนคลับเอฟซีหลายคน อุ้ย พี่น้องนะคะ เข้าไปคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักมากๆ แล้วก็กตัญญูจริงๆ สำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะ แล้วก็นี่ล่ะ ว่ากันว่าสำหรับเพลงนี้นี่ต้องดังต้องปังอย่างแน่นอนนะคะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็อย่าสะลืมไปดันไปแย่งซอยกัน ในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ว่ากันว่าสำหรับเพลงนี้นี่ล่ะ เป็นว่าที่เพลงจะดังจริงๆ พี่น้องนะคะ ก็อย่าสะลืมไปเบิ่งไปแย่งซอยกันนะคะ ในเวลา 9 โมงเช้า 9 นาฬิกาคือเก่า หาลางคนก็ว่า นี่ล่ะ รอมาโดนแล้วนะคะ รอมาโดนแล้วสำหรับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากที่ว่าไม่ได้ปล่อยมาเป็นระยะเวลานานแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลายๆ คนก็ว่า รอมานานจริงๆ พอตั้งแต่ปล่อยออกมานี่ ครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะยอดวิวน่าจะไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวพี่น้องนะคะ กะนี่ละกะเบิ่งกะแยงซอยกัน คาดว่าเด้พี่น้องนะคะ คาดว่าอย่างต่ำสำหรับยอดวิวเพลงเพลงนี้นะคะ 1 วันนะคะ น่าจะได้ไม่ต่ำกว่า 2 ล้านวิว คิดว่าโอกาสเป็นไปได้ 60% พี่น้องเนาะนะคะ กะนี่ละกะเบิ่ง รอเบิ่งนั่นละกันพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนำนะคะ นั่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้เอาข่าวๆ ของวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังกัน หามีข่าวหยังก็สิฟ้าวเอามาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ